วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสิ่งมีชีวิตที่มีหน้าตาพิลึกกึกกืออย่างกับว่ามันหลุดออกมาจากดาวดวงอื่นแต่มันดันอยู่บนโลกนี้มานานและเผลอๆอยู่ก่อนที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นซะอีกเออกูก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนี่แหละและน้องๆแต่ละตัวจะน่ารักน่าชังหรือพิลึกกึกกือขนาดไหนเรามารับชมรับฟังกันได้เลยทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอพิลึกกึกกือซีรี่ อี พี ที่สองให้เสียงภาษาคนโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปอันดับที่ห้า มดแพนด้าซึ่งไอ้เจ้ามดแพนดี้ที่มีความตะมุตะมิคล้ายกับหมีแพนด้ามันก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์แต่รูปร่างหน้าตาของมันก็ดันมาคล้ายกับหมีแพนด้าซะอย่างนั้นยิ่งน้องมดแพนด้าตัวเมียจะยิ่งเหมือนกับหมีแพนด้าเข้าไปใหญ่เพราะตัวเมียจะไม่มีปีกแถมลักษณะนิสัยของน้องก็ค่อนข้างจะขี้อายเพราะมันชอบเก็บตัวอยู่แบบสันโดษเนื่องจากเป็นมดที่ไม่มีรังเหมือนกับมดทั่วไปเออกูก็เพิ่งจะเคยรู้นี่แหละว่ามีมด homeless ด้วยแล้วพอถึงเวลาฤดูแห่งการสแวกแก๊กตัวผู้ที่มีปีกจะทำหน้าที่บินไปหาตัวเมียและหิ้วตัวเมียขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับสแวกแก๊กกลางอากาศลองจินตนาการตามผมนะตัวเมียมันเดินมาของมันอยู่ดีๆไอตัวผู้อัปรีก็บินมาจากไหนก็ไม่รู้จากนั้นก็หิ้วตัวเมียขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับสแวกแก๊กตัวเมียอย่างบ้าคลั่งแบบที่ตัวเมียมันก็ยังงงอยู่ว่ากูลอยขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงเออมันเกิดขึ้นไวมากแล้วพอเสร็จภารกิจหิ้วขึ้นไปสแวกแก๊กตัวผู้ก็จะ landing ลงพื้นและปล่อยให้ตัวเมียที่เพิ่งจะท้องอ่อนๆต้องใช้ชีวิตแบบ single mom ซึ่งน้องก็ต้องกระเสือกกระสนเดินทางตามหารังต่อหรือรังผึ้งดวงสวยและก็ทำการวางไข่ลงไปในตัวอ่อนหรือดักแด้ของผึ้งที่ต้องการจะวางไข่โดยจะใช้ไข่หนึ่งฟองต่อตัวอ่อนหนึ่งตัวแม่งวางไข่อย่างกับเอเลี่ยนจากนั้นเจ้าตัวอ่อนด้านในก็จะค่อยๆกินไข่แล้วฟักตัวออกมาแล้วเมื่อน้องกลายเป็นตัวเต็มวัยน้องจะกินแค่น้ำหวานกับน้ำก็คือจะโหดดุดันเฉพาะแค่ตอนที่เป็นตัวอ่อนหลังจากนั้นจะกินเจตลอดชีวิตแถมน้องก็ไม่ใช่มดที่ดุร้ายถึงแม้ว่าจะมีเหล็กในแต่ก็มีไว้แค่ป้องกันตัวไม่ได้มีไว้ใช้ในการต่อยแบบพร่ำเพรื่อแต่อย่างใดซึ่งไอเหล็กในนี่ก็ไม่ได้มีความร้ายแรงถึงแม้ว่ามันจะทำให้ได้รับความเจ็บปวดมากๆแต่ก็ไม่ได้อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตแค่เจ็บปวดสุดๆไม่กี่วินาทีจากนั้นก็จะรู้สึกคันๆและหายเป็นปลิดทิ้งอย่างกับว่าไม่เคยโดนอะไรมาก่อนอันดับที่สี่หมูทะเลซึ่งเจ้าหมูทะเลก็เป็นสัตว์ตระกูลปิงแต่รูปร่างหน้าตาของน้องมันก็ไม่เหมือนกับปิงทะเลทั่วไปเพราะมันจะอ้วนพองกลมคล้ายกับหมูคนก็เลยเรียกน้องว่าหมูทะเลหน้าตามันโคตรจะน่ารักและแต่ละวันแต่ละวันน้องก็จะเคลื่อนที่ตามพื้นทะเลด้วยอวัยวะที่เรียกว่าระยางที่อยู่บริเวณหน้าท้องและน้องก็จะใช้หนวดขุดอาหารเข้าปากผ่านเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารซึ่งอาหารของน้องก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ปะปนอยู่ตามพื้นทะเลก็ทำหน้าที่เป็นเทศบาลเก็บขยะและแถบที่อยู่อาศัยของน้องก็จะอยู่บริเวณก้นมหาสมุทรพบได้ทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกแอตแลนติกและอินเดียที่มีความลึกตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตรลงไปและที่น้องมีรูปร่างที่อ้วนกลมก็เกิดจากความสามารถในการพองตัวคล้ายๆกับปลาปลากระเป้าที่จะพองตัวเวลาที่ตกกระจายและวิธีการสแวกแก๊กของน้องมันก็ไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไปเนื่องจากน้องมีเพศแยกทำให้น้องไม่ได้สแวกแก๊กเพราะมันเกิดการปฏิสนธิที่ภายนอกร่างกายโดยที่ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อออกมา ตัวเมียที่เห็นก็ตกใจเธอก็เลยปล่อยไข่ออกมาทำให้น้ำเชื้อและไข่ฟิวชั่นกันและพอการฟิวชั่นสำเร็จไข่ที่ปฏิสนธิจะพัฒนาเป็นตัวอ่อนและใช้ชีวิตกลมกลืนเหมือนกับว่าพวกมันเป็นแพลงก์ตอนก่อนที่จะเติบโตและเปลี่ยนร่างกายเป็นหมูทะเลเพื่ออาศัยอยู่ตามพื้นท้องทะเลและทำหน้าที่เป็นเทศบาลเก็บกวาดขยะทะเลสืบต่อไปอันดับที่สามปลาค้างคาวปากแดงที่มีหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใครหน้าตาไม่อย่างกับป้าข้างบ้านและที่หน้าตาของมันดุดันมันก็ไม่ใช่จะมีนิสัยดุร้ายเหมือนกับหน้าตาหรอกครับแค่มันมีปากสีแดงเหมือนกับว่าทาลิปสติกเอาไว้แต่มันก็เป็นสีตามธรรมชาติที่ไม่ต้องไปซื้อลิปสติกราคาแพงมาทาเพราะเกิดมาปากมันก็มีสีนี้เลยแต่ถึงผมจะบูลลี่สีปากของน้องไม่หยุดผมก็ยังไม่สามารถ move on จากหน้าตาของเจ้าปลาตัวนี้ได้เพราะมันมีหน้าตาที่บูดบึ้งอย่างกับว่าชีวิตของมันน่ะมีแต่ความทุกข์เรียกได้ว่าลักษณะของมันช่างแตกต่างจากปลาชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปเออดูดูไปมันก็เหมือนกับยานอวกาศเหมือนกันนะและด้วยความแปลกประหลาดของเจ้าปลาตัวนี้มันก็ดันกลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ของพวกนักดำน้ำที่จะไปดำสำรวจน่านน้ำบริเวณรอบหมู่กาลาปากอสและนอกชายฝั่งของเปรูแต่เจ้าปลาหน้าแปลกตัวนี้ก็ไม่ได้ประหลาดเพียงแค่รูปร่างหน้าตาเพียงเท่านั้นเพราะมันก็ใช้ชีวิตโคตรจะผิดแปลกจากความเป็นปลาเนื่องจากมันไม่ชอบว่ายน้ำแต่ชอบใช้ครีบที่ใต้ท้องที่มีลักษณะเหมือนกับขาเดินไปเดินมาบนพื้นทรายซะมากกว่าแมงป่าหาหรือว่าไม่ชอบว่ายน้ำแล้วเมื่อถึงเวลาที่มันอยากจะแดกอะไรมันก็จะหาสถานที่ตั้งป้อมและปล่อยของเหลวที่มีกลิ่นฉุนเพื่อดึงดูดเหยื่อให้เข้ามาใกล้จากนั้นก็ใช้เขาบนหน้าผากที่ดูคล้ายๆจมูกแต่มันก็ดันมีหน้าที่เสมือนเบ็ดตกปลาแล้วก็ใช้ส่วนชิ้นเนื้อเล็กๆใต้เขาขยับไปขยับมาให้ดูเหมือนกับว่าเป็นเหยื่อล่อเพื่อต้มตุ๋นปลาเล็กปลาน้อยให้เข้ามาใกล้แล้วก็จับแดกแบบไม่เกรงใจใครทันทีชีวิตมึงนี่โคตรจะแปลกประหลาดส่วนการสแวกแก๊กของเจ้าปลาตัวนี้ผมก็ไม่อาจจะทราบได้เพราะเหมือนกับว่าจะยังไม่เคยมีใครไปเจอมันตอนที่กำลังสแวกแก๊กแม่งโคตรน่าเสียดายกูอยากจะรู้ชิบหายว่ามึงจะสแวกแก๊กกันท่าไหนอันดับที่สองหมึกดัมโบน้องเป็นปลาหมึกหน้าตาน่ารักถูกจัดอยู่ในสายพันธุ์หมึกร่มและที่น้องถูกเรียกว่าหมึกดัมโบก็เพราะว่าหน้าตาของน้องมันนำมาคล้ายกับเจ้าช้างดัมโบในหนังเรื่องดัมโบที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และมีภาครีเมคต่างๆออกมามากมายซึ่งไอ้เจ้าหมึกดัมโบที่มีหน้าตาน่ารักจะอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกประมาณ สี่พัน เมตรแต่ก็มีคนเคยพบน้องแอบลอยตัวอยู่ที่ระดับความลึก เจ็ดพัน เมตรสงสัยมันจะหลงทางส่วนลักษณะของเจ้าหมึกดัมโบมันจะมีครีบใหญ่บนลำตัวตัวของน้องจะมีความอ่อนนุ่มเด้งดึงและกึ่งโปร่งแสงแต่ก็ยังไม่ถึงกับมองทะลุซึ่งไอ้เจ้าครีบตะมุตะมิของน้องก็จะช่วยในการว่ายน้ำและการประคองตัวส่วนการเคลื่อนไหวมันจะกระพือครีบอย่างช้าๆโดยจะใช้หนวดของมันบังคับทิศทางเออหนวดนี่แหละของแซบซึ่งอาหารของน้องก็มีตั้งแต่พวกหนอนหอยทากและสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหลายก็คือถ้ามันเจอตัวอะไรที่ไม่มีกระดูกสันหลังน้องก็จะทำการโจมตีและแดกเหยื่อทั้งตัวแบบไม่สนใจว่าเหยื่อจะตายห่าหรือยังแต่สดยิ่งกว่ากินซาซิมิแต่เจ้าหมึกดัมโบก็ไม่ได้เป็นผู้อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารเพราะศัตรูตัวฉกาจของมันก็เป็นพวกปลาตัวใหญ่และก็หมึกที่มีขนาดใหญ่กว่ามันเออไล่แดกกันแบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ก็ใช่ว่าจะแดกน้องง่ายๆเพราะเจ้าหมึกดัมโบมีอาวุธลับเป็นน้ำหมึกที่จะพ่นไปทั่วบริเวณเพื่อพรางตัวจนทำให้น้องมีจังหวะที่จะจุกแบบซิกแซกซิกแซกและหายไปแบบไร้ร่องรอยเออกูก็ไม่ง่ายเนอะเว้ยซึ่งการสแวกแก๊กของน้องมันก็ผิดแปลกจากสัตว์ทั่วไป เนื่องจากน้องจะสแวกแกกันทางปากโดยที่ตัวผู้จะยื่นท่อลำเลียงน้ำเชื้อและแทงทะลุทะลวงเข้าไปในถุงรับน้ำเชื้อของตัวเมียจากนั้นก็ทำการปล่อยน้ำเชื้อแบบเต็มแม็กจนทำให้ตัวเมียรู้สึกเปรมปรีเออกูเลยยังชอบสแวกแกกันทางปากซึ่งหลังจากที่น้องตัวเมียได้น้ำเชื้อมาแบบเต็มคาราเบลเธอก็จะเก็บน้ำเชื้อนี้ไว้จนกว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจากนั้นก็จะวางไข่ที่ก้นทะเลตามหินหรือพื้นผิวแข็งที่น้องคิดว่าน่าจะวางได้เออชอบตรงไหนก็วางมาตรงนั้นแหละอันดับที่หนึ่งมอสพุดเดิ้ลเวเนซุเอลาชื่อแม่งยาวจังวะน้องเป็นผีเสื้อกลางคืนที่มีหน้าตาน่ารักตะมุตะมิราวกับว่าหลุดออกมาจากหนังการ์ตูนซึ่งน้องก็เป็นสายพันธุ์ของมอสที่เพิ่งจะถูกค้นพบเมื่อปี สองพันเก้า ในพื้นที่ประเทศเวเนซุเอลาชื่อมันก็เลยยาวเพราะมีประเทศเวเนซุเอลามารวมเป็นชื่อของมันด้วยและด้วยลักษณะขนอันปุกปุยที่มีอยู่เต็มตัวน้องก็เลยโดนตั้งชื่อว่ามอสพุดเดิ้ลที่เหมือนกับหมาพุดเดิ้ลแต่ขนของน้องก็มีประโยชน์มากเพราะน้องจะใช้ในการพรางตัวจากพวกค้างคาวที่ชอบไล่แดกผีเสื้อกลางคืนเป็นอาหารนั่นก็เพราะพวกค้างคาวจะใช้เสียงสะท้อนในการไล่ล่าเหยื่อซึ่งไอ้ขนปุกปุยของน้องพุดเดิ้ลมันจะช่วยซับเสียงจากเสียงสะท้อนของพี่แบททำให้น้องรอดพ้นจากการโดนงาบไปแดกได้แบบไม่น่าเชื่อแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับน้องมอสตัวนี้มากพวกมันก็เลยไม่ได้ถูกจัดอันดับในสิ่งมีชีวิตรวมทั้งการตั้งชื่อให้เป็นกิจลักษณะชื่อน้องก็เลยต้องเรียกยากแบบนี้มันต่อไปส่วนการสแวกแกของน้องก็ไม่ได้ต่างอะไรกับผีเสื้อทั่วไปที่ต่างฝ่ายต่างรู้กันว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะสแวกแกแล้วนะจากนั้นมันทั้งคู่ก็จะบรรเลงเพลงรักและติดเปร่เหมือนกับน้องหมาซึ่งจะใช้เวลาสักพักหนึ่งก็คือมึงต้องคากันอยู่แบบนี้ไปอีกสักแป๊บและพอมันทั้งคู่เปรมปรีก็จะสลัดออกจากกันและกันไปโดยอัตโนมัติจากนั้นตัวเมียก็จะไปวางไข่ตามใบไม้และเติบโตตาม step ด้วยการเป็นหนอนเป็นดักแด้แล้วก็กลายร่างมาเป็นผีเสื้อที่แทบจะคล้ายกันหมดทุกสายพันธุ์เออพอและเหนื่อยจะพูดและถ้าหากคุณอยากจะให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าผมสมควรจะทำต่อเออถ้าไม่กดแชร์กดไลค์ใครมันจะไม่มีกำลังใจทำและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ